ครับมาพบกับช่องทนงศักดิ์ พวงแก้วนะครับ วันนี้จะพา ท่านผู้ชมมาชมประเพณีงานศพ แบบเขมรสุรินทร์นะครับ ว่าเขาทำแบบไหนครับ สุรินทร์อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านจรัสนะครับอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยครับ เป็น อันนี้เป็นประเพณีการ ขึ้นบ้านใหม่ของศพนะครับ เป็นโลงศพนะครับ การยูทูบเบอร์เซน <laughs> การยูทูบเบอร์เซน นี่ก็จะเป็นการขึ้นบ้านใหม่ของศพนะครับ ของโลงศพนะครับ
ทดสอบทดสอบ
ดูว่าเขาจะทำยังไงนะครับ
ทดสอบทดสอบ
พาชมบรรยากาศงานศพนะครับวันนี้
ทดสอบทดสอบ
ดูสัปเหร่อเขาจะทำยังไงนะครับ
ทดสอบ
ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ
ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
ดูสัปเหร่อเขากำลังทำอะไรนะครับ จะเป็นประเพณีแบบไหนมาดูได้เลยนะครับ ไอ้นี่เจ้าภาพนะครับ จอ YouTube
เช็คทดสอบ
ยูทูบเบอร์อ่ะ <laughs> สำเพ็งตลาดนัด ดูท่านสัปเหร่อเขากำลังทำอะไรนะครับ
โล
เยปะแน่นี่
โล เช็คทดสอบทดสอบ
เย เยอะเลยตะกี้ เราไปยื่นนั่นเธอตั้งเธอตั้งที่เนาะ
เออเพลงแล้วให้นั่นนี่ กึก บรรยากาศหน้าฝนนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สภาพอากาศก็ไม่ค่อยอำนวยนะครับ แต่ผู้วัน
ตะกี้มันนุ่งก็โอ้ยเตี้ยขโมย ตามเตี้ยตะกี้ ติดปลาใหญ่ไล่ ไป อ่า มาเนาะเตี้ยใหญ่ไล่นุ่งรัก เมื่อลึกเจอเตี้ย หมอตาไล่ก็ไล่ตามกี้ น่า น่าวัด
กับบรรยากาศก็สภาพหน้าฝนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะ สภาพอากาศอาจจะไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เขากำลังเตรียมพร้อมนะครับ ส่วนนี้นะครับ เลขฝาโลงนะครับ ถ้าใคร ซื้อก็ซื้อได้นะครับ เลขฝาโลงนะครับ
เอาเลิกกันนะมึง เจ้าวะ ไปนอนเลย โอ้
โลงตัวนี้นะครับ เขาจะเผาทิ้งทั้งหมดนะครับ จะเป็นการเผาศพแบบกองฟอนนะครับ คือทางนี้มีเมรุอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยนิยมเผาในเมรุนะครับ จะเป็นการเผาในกองฟอนทั้งหมดนะครับ
ทดสอบทดสอบ
เพราะว่าเป็นโลงขนาดใหญ่นะครับ แถวบ้านแถวอำเภอบัวเชดไม่ค่อยใส่
ทดสอบทดสอบ
โลงแบบหีบนะครับ จะใส่แบบโลงโบราณนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ติดตามต่อคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอ สวัสดีครับ